พี่โอ๊ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พัตเตอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค ทีนี้ไอเราเพื่อขายคันนี้เพื่อจะไปซื้อคันใหม่
ครับ
อ่าฮะทีนี้พอเราจะไปซื้อคันใหม่ปุ๊บปรากฏว่าไฟแนนซ์เข้ามาตรวจปุ๊บปรากฏว่าโอเค ยังไม่ได้ปิด
อืมอยู่
ไอไอคันเดิม
อ่า
เฮ้ยเราก็งงเลยเฮ้ยทำไมซื้อขายไปแล้วตั้งอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณยังไม่ปิดเหรออะไร
อืม นี่ให้ดูเบาะหลัง อ่า
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
พบกับรายการหนึ่งวันพันกว่าเรื่องนะครับ วันนี้เหมือนเดิมผมกับพัตเตอร์นะครับ คุณเอิร์ธยังคงไม่กลับมานะครับในคลิปนี้ไปติดภารกิจที่เมืองนอก วันเนี้ยเป็น BMW 330e สีขาว M Sport แต่ความพีคคือไมล์มันแค่ 20,000
ถูกต้อง
ใช่ไหมอ่า ไมล์แค่ 20,000 warranty เหลือถึงไหนนะเตอร์
Warranty เหลือถึงปี 2027อะ
โห
หมดปี 70น่ะ
อ่า ก็ warranty อีกยาวเป็นรถปี 22 ถูกปะ
รถปี 22 ใหม่มาก ใหม่กริบเลยวิ่งน้อยมาก
คือเอาง่ายๆอ่ะคือปลายแล้วอ่ะคือจะอีกนิดนึงเป็น
อืม
LCI แล้วอ่ะ
ใช่ ก่อน LCI นิดเดียว
วิ่งน้อยใหม่ สีขาวสวย
อืม
ผมบอกเลยว่าห้ามพลาด ก็ตอนนี้อยู่แถวเรียกว่าอะไรอ่ะรามคำแหงใช่ป่ะเตอร์
รามคำแหงครับ
ตอนนี้ก็อยู่แถวรามคำแหงก็ลูกค้ามาพักโรงแรมแถวนี้
อยู่ ใกล้ๆแถววัดเทพลีลา
ลูกค้ามาพักโรงแรมแถวนี้แล้วก็ ขับรถมาจากใต้นี่เลยคันนี้เลย สีขาว M Sport ตัวท็อป
พี่โอ๊ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พัตเตอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเนี่ยครับตัวนี้ครับ
นี่ครับพี่ขับรถมาเหนื่อยไหมครับพี่
โอ้โหเมื่อคืนรถติดมากแถวพระรามสองโอ้โหอย่างแบบมโหฬารงานสร้าง
เดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจรถหน่อยนะครับ
ตีไปแปดชั่วโมงเหรอพี่
ประมาณนั้นแหละ
จากไหนนะนราธิวาส
นราธิวาสเลย ดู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 อะไรนะ
ดูความหนาสีครับ แต่คราวนี้มันมีสติกเกอร์อยู่ สติกเกอร์อยู่แต่ผมจะวัดเทียบ
อ๋อ
กับเทียบค่าทุกจุดว่าค่ามันใกล้เคียงเสมอไหมเพราะจริงๆสติกเกอร์บางยี่ห้อความหนามันไม่เท่ากัน
อ่า อืมฮึอืมฮึ
แต่ความหนาจริงๆของสติกเกอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ150 ไมครอน
สีเดิมไหม
สีเดิมครับผม
เดิมไหม
เดิมหมดครับ
ข้างหน้าเดิม เดิมหมด
เดิมหมด
วิ่งแค่สองหมื่นเนี่ยก็พวงมาลัย M Sport พร้อม Paddle Shift นะ Cruise Control Stop and Go เนี่ยเห็นไหมมันจะมีตุ่มสองตุ่มนี้
อืม
เซตระยะได้ 330e ทุกคันที่เป็น M Sport จะมีหลังคา เห็นไหมอ่า
เช็คกล้องหน่อย
อ่าเช็คกล้องหน่อย
โอเค กล้องใช้ได้มี
มีไหมกล้องกล้องไหม
กล้องถอยครับ
อืม
ร้อยแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน
ครับครับประมาณนี้เขาแรปใส่ด้านในมานะ ดูดิ อืม นี่ให้ดูเบาะหลัง อ่า เดี๋ยวผมขอดูเบาะก่อนให้ดูเบาะหน้านะนี่อ่าโอ้ใหม่ ยังไม่ยับมากนะ นิดเดียวเองเขามีที่รองด้วย
อืมดูเต็มๆเลย
เนี่ยเดือนสวยปะด้านหลังนะ แล้วก็มีดึงน่องนะครับ ครบ Head up display มี เห็นปะ Head up display มี เรียบร้อยนะครับ
ผมก็มีมีประสบการณ์ตรงเหมือนกัน เพราะว่าขายรถแฟนไปอ่ารถมาด้าสามแฟนจะใช้รถรถเล็กๆมาด้าสามทีนี้ไอเราก็เพื่อขายคันนี้เพื่อจะไปซื้อคันใหม่
อ่า ครับ อ่า ครับ
อ่าฮะทีนี้พอเราจะไปซื้อคันใหม่ปุ๊บปรากฏว่าไฟแนนซ์เข้ามาตรวจปุ๊บปรากฏว่าโอเคยังไม่ได้ปิด
อืมที่
ไอไอคันเดิม
อ่า
เฮ้ยเราก็งงเลยเฮ้ยทำไมซื้อขายไปแล้วตั้งอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณยังไม่ปิดเหรออะไรปรากฏว่าเขายังไม่ได้ปิดยอดนู้นมันก็เลยมีปัญหาว่าโอเคไฟแนนซ์เราไม่ผ่านเพราะว่า
อ่า คุณยังไม่ปิดไฟแนนซ์ให้เราแล้วตอนที่ซื้อขายกันได้บอกเขาบอกเขาบอกเขาปิดให้เลยไหมครับ
อีกคัน ใช่ ใช่ฮะใช่มาเซ็นมาเซ็นเอกสารถึงบ้านนู้นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาเนื่องจากว่าตอนนั้นมันมันช่วงค่ำแล้วอ่าเขาบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยอ่าวันรุ่งขึ้นเขาจะไปกลับออฟฟิศแล้วก็ไปทำนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาอ่าฮะไอเราก็โทรไป
อ่า อืม
complain ว่าเฮ้ยทำไมคุณทำอย่างเงี้ยมันมันเสียเครดิตเรานะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าเขาบอกว่าโอเคโทษทีโทษทีโทษที
มาซื้อขายกับผมเนี่ย TOPCAR เนี่ยเป็นไงบ้างพี่
ก็ต้องยอมรับ step แรกเลยผมรู้จักมาจากโซเชียลมีเดีย
ครับผม
ทาง TikTok แอป TikTok อะไรอย่างเงี้ยเออดูแล้วแบบโอเคคำพูดคำจาในส่วนของคนที่ present หนึ่งมีความน่าเชื่อถือสองดูเหมือนมีความรู้จริง ดูเหมือนถ้าตอนนั้นเพราะว่าเรายังไม่รู้จักกันนะเออดูเหมือนมีความรู้จริงอะไรอย่างเงี้ยสามคือข้อมูลแน่นแน่นจริง ๆ แล้วก็ไปดูแล้วก็สิ่งที่สัมผัสได้จากจากสื่อทุกสื่อนั่นก็คือว่าผมชอบแม้กระทั่งณตอนนี้คือชอบชอบไม่ว่าจะเป็นน้องเอ็มหรือพัตเตอร์หนึ่งคือการให้เกียรติลูกค้า การให้เกียรติลูกค้าหนึ่งสองคือการจริงใจต่อลูกค้าสามการพูดพูดแล้วเอาความจริงมาพูดกันนะครับติก็คือติชมก็คือชมไปเลยอาจจะไม่มีคำว่าแบบเฮ้ยมา make นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาอันนี้สิ่งที่ผมประทับใจ และผมเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะคุณจะขายหรือแม้แต่จะไปซื้อนะครับผมเชื่อมั่นว่าโดยส่วนตัวผมเอง สมมติว่าถ้าผมมีเพื่อนต้องการที่จะขาย หรือมีเพื่อนสนใจรถมือสองผมก็ขออนุญาตว่าโอเคเต็นท์เนี้ยคือยังไงซะคุณตัดสินใจจะซื้อไม่ซื้ออีกอีกเรื่องหนึ่งแต่สุดท้ายคุณจะต้องไปดูนะ อย่างน้อยให้เป็นหนึ่งใน list ว่าคุณได้เข้าไปดู เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมการันตีได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นน้องเอ็มก็ดีหรือพัตเตอร์ก็ดีผมมีความรู้สึกว่านี่คือความจริงใจของของการที่ trust ต่อลูกค้า คือบางบางที่บางเต็นท์เนี่ยคือเขาจะคุยข่มลูกค้า
อืม
เพราะว่าผมเองยอมรับว่าเราก็ไม่มีความรู้เรื่องรถ แต่ว่าเราเป็นคนรักรถแต่ว่าไม่มีความรู้นู่นนี่นั่นต่างๆนานา
ครับ
บางคนคือจะคุยข่มเลยนะ ว่าคุณไปทำอย่างนี้หรือนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเอ็มก็ดีพัตเตอร์ก็ดีคือพูด เพราะว่าให้คำแนะนำเนี่ยคือการให้เกียรติต่อลูกค้าผมมีความรู้สึกประทับใจ อย่างน้อยวันนี้เนี่ยผมได้เพื่อนใหม่อีกสองคน ผมได้น้องใหม่อีกเพิ่มขึ้นอีกสองคนอะ
ทักมาได้นะพี่มากรุงเทพโทร
เออ น้องที่ผมสามารถที่จะพูดคุยว่าโอเคนะผมจะเล่นนู่นนู่นนี้เนี่ยโอเคโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
โทรมาถามได้ได้ครับ อะเรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟแนนซ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกลับโชว์รูมแล้วก็ พี่เขา มาดูรายละเอียดว่าเก็บของหมดแล้วหรือยังก็จะได้กลับ อันนี้เดี๋ยวพี่นั่งเครื่องกลับวันไหนครับ
กลับพรุ่งนี้เลยผม
กลับพรุ่งนี้เลยนั่งเครื่องกลับอ๋อ
ใช่ โอเคไม่มีอะไรครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับพี่พี่ไว้วางใจ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ก็ผมขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ธุรกิจร่ำรวยร่ำรวยมากกว่าเดิม
โอเค โอเคขอบคุณมากครับ
นะครับ
ขอบคุณมาก
แล้วก็
แล้วพรใดที่ให้มาขออนุญาตพรนั้นกลับคืนไป double double เลย
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับไปครับ มีอะไรทักมาได้เลยนะพี่
โอเคได้ครับครับเดี๋ยวทักไปแน่ปรึกษาปรึกษาเรื่องรถ
เรื่องรถ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกลับโชว์รูมแล้วก็เดี๋ยว วันนี้ร้านล้างรถเปิดพอดีเดี๋ยวจะล้างแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าแบบ ว่าปิ๊งขนาดไหน อะเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่โชว์รูมเฮ้ยขับดีปะใหม่วะนี่นะเลอะๆอย่างนี้นะเลอะๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวล้างเป็นไงเดี๋ยวดู ทีมงานเราคุณภาพอยู่แล้ว
คือรถต่างจังหวัดไงสภาพห้องเครื่องไม่น่าสวยขนาดนี้คือแบบเขารักษาดีมาก
หมายถึงว่าไงนะ
สภาพห้องเครื่องอะเขาดูแลดีดูดิ
โห
นี่คือรถต่างจังหวัด
เนียนกริบเนาะ
อืมไม่ผมไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไรนะนี่คือแบบสภาพมาจากลูกค้า
อืม เมื่อกี้ตรวจแล้วก็เดิมหมด
เดิมหมด
เดิมแบบเดิมจริง ๆ เลยใช่ป่ะ
เดิมจริงๆเดิมแบบเดิมเลยอะเดิม
โอเค เมื่อวาน
เอาไปล้าง
เอาไปล้างนะ พี่โน้ตก็จัดการล้างให้หมดละเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูว่าล้างแล้วเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าทีมงานที่เราล้างเนี่ยเราก็บรีฟแล้วแล้วว่าแบบจะต้องล้างประมาณไหนอะไรเงี้ย เพราะว่ารถ
ต้องสะอาด
ใช่ใช่เพราะว่ารถมาจากใต้แล้วเขาเพี่ยวเขากลับกลับมา ค่อนข้างจะไกลมากอะมาเดี๋ยวพามาดู มาดูกันนี่เจ้าคันเมื่อวานที่เราไปซื้อกันมา
พี่นุชนี่ล้างรถ
อืม
ต้องยอมรับจริงๆนะ
เละจริง ดูดิ ความใหม่นะ ให้ดูก่อนว่าแบบโอเครถสวยไหม อันนี้คือยังไม่ได้รีวิวนะ แล้วก็เลขไมล์เหมือนเดิมก็คือที่บอกไปสองหมื่นนะครับก็คันเดิมมาแหละนะ ให้ดูกัน
ให้ดูคร่าวๆ
อ่า
เพราะว่ารีวิวกันไปเยอะและ เน้นดูสภาพรถกันดีกว่า
นี่บนบนอย่าเพิ่งให้ดูตอนแรกคือแบบ
นะครับ
คือข้างหน้าเนี่ย คือเละเลยนะ คือโดนแบบ
เหมือนพวกค่าแมลง
มาลงแมลงใช่ คือจริงห้องเครื่องเนียนอยู่แล้วแหละคันเนี้ยเมื่อวานพีเตอร์เขาเปิดละ นี่คือห้องเครื่องเดิมๆนะ
สำหรับรถต่างจังหวัดถือว่าสะอาดมาก
เชื่อป่ะ ใช่พี่พีเตอร์เขาก็พูดอยู่เมื่อวานว่าเฮ้ยเนี่ย นี่คือยังไม่ได้ clean อะไรให้นะ ให้ดูเดิมๆนะ เดิมจริง ถ้าเทียบกับรถอยู่ต่างจังหวัดห้องเครื่องอันนี้คือถือว่าโหใหม่ นะ
แล็บใส่ครึ่งหัวเหมือนเดิม
แรปใส่เครื่องหัวมา แล้วก็อะปิดตัวก่อน ปิดฝาก่อน เนี่ยเป็นไง สวยมาปียี่สิบสอง คือมันงามจริงๆนะ ซีรีส์สามเนี่ย
330e เราก็ไม่ค่อยได้สีขาวเข้ามาเท่าไหร่เนาะ
อืมก็น้อยอะ
เทียบกับสีดำ
อืม ไม่ค่อยได้ซื้อ 330e สีขาวส่วนมากเป็นสีดำ
ใช่
แต่มีคันนี้แหละมาเป็นขาวแถมที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะบุญ
คืออะไรครับ
มีของแต่งเล็กๆ น้อยๆด้วยลูกค้าติดมาเป็นเหมือนสติกเกอร์นะ
อ๋อเป็นเหมือนคิ้ว
ขอบคิ้วๆ เออไม่ชอบก็ออกได้
เป
อ่าเนี่ยโลโก้ BM 50 ปีนะ ก็คือจะได้เฉพาะปี 22 ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่โดยเฉพาะ BF2
รถปี 22 เท่านั้นถึงจะได้โลโก้ตัวนี้นะ บางคันไปซื้อเปลี่ยนเอา แต่อันนี้โลโก้แท้จากโรงงานปี
มาจากศูนย์
22 เป็นการเฉลิมฉลอง 50 ปีของ BMW
เบาะหลังไม่มีคนนั่งอีกแล้ว
ดู
รถโชว์รูมนี้
อืม เป็นไง มีพรมมาให้นะ ไม่ชอบก็เอาออกได้นะครับ ใหม่มากครบเนี่ยเบาะหลังดูดิ ความใหม่ Ambient Light มีครบนะ ฟังก์ชันก็คืออย่างที่บอกแหละ
ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
มีหมดอะเดี๋ยวต้องไปรีวิวอีกทีนึง อันเนี้ยให้ดูสภาพว่าที่ซื้อมาเป็นยังไงนะ แล้วก็รถใหม่นะครับ เรากลับมาคุยกันดีกว่าว่า อย่างที่เห็นนะ เนี่ยเราเห็นไหมเห็นรถเต็มโชว์รูมเลยบุญเห็นปะเห็นไหม
อ่า เห็นอยู่
อ่าถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เนี่ยแสดงว่าสบายใจได้แล้ว เพราะว่าเราเนี่ยซื้อจริงนะปิดภาระให้ทันที ส่วนต่างเราก็โอนให้ทันที สนใจอยากขายรถเบนซ์ BM ปี 2014 ขึ้นไป add ไลน์ครับ @TOPCAR888 นะครับ หรือว่าทักมาที่เพจ Top Car ก็ได้ หรือว่าถ้าชอบรถ อยากจะซื้อรถก็สามารถทักมาซื้อได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ารถทุกคันในนี้ก็คือกล้ารับประกันการันตีว่ามีคุณภาพแน่นอนจริง
มาอยู่ตรงนี้แล้วสบายใจได้ครับ
ๆอ่าเนาะก็วันนี้ก็คลิปยาวแล้วทำคลิปให้ทุกคนดูว่าเอ้ยไปซื้อจริงนะทุกคนจะได้สบายใจทั้งคนซื้อและทั้งคนขายเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ